เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2517 นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายเทพฤทธิ์ฤทธินรงค์ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 2 อาคาร D1 เพื่อตรวจเยี่ยมการขนย้ายสิ่งของให้กับผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนดินแดง 1 อาคารแฟลตที่ 23 ถึง 32
การเคหะแห่งชาติโดยท่านผู้ว่าการทวีพงษ์วิชัยดิษฐก็ได้ให้ผมเนี่ยลงมาช่วยในเรื่องของการขนย้าย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่อาศัยในชุมชนณตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับเรารื้อย้ายมาแล้ว 165 ห้องนะครับจาก 397 ก็ได้รับความร่วมมือจากทหารนะครับก็มาช่วยขนย้ายเป็นทุกวันนะเท่าที่สัมผัสเองเนี่ยชาวบ้านเองก็มีความพึงพอใจในการขึ้นอาคารใหม่ คุณภาพชีวิตดีขึ้น และก็ความเป็นอยู่ดีขึ้น ความปลอดภัยในการอยู่อาศัยก็ดีขึ้น ที่จอดรถสภาพแวดล้อมก็ดี รวมๆแล้วชาวบ้านนี่ดีใจที่การเคหะแห่งชาติได้เข้ามาพัฒนาฟื้นฟูเมืองดินแดงนะครับให้เป็นเมืองชุมชนที่น่าอยู่น่าอาศัยยิ่งขึ้นนะครับ
ก็โอเคดีทุกอย่างอะค่ะ ตอนนี้มันก็อย่างว่าแหละ อยู่ที่ไหนมันก็ต้องพัฒนาปะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องเดินลึกเข้าไปถึงแฟลต30แต่นี่เลี้ยวมาก็ถึงละ ค่าเช่าอะมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในใจกลางเมือง เราจะไปโรงพยาบาลก็ตรงนี้ ไปประตูน้ำมันก็แค่นี้ มันหาไม่ได้อีกแล้วราคาเท่านี้ ก็ขอขอบคุณการเคหะแห่งชาติที่ให้ความเป็นอยู่ที่ดี ตั้งแต่ย้ายมาอยู่วัดตะพานดีทุกอย่างเลย ไม่เคยลำบากเลย
พร้อมกันนี้ทางคณะของผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติ ได้ร่วมช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยในการขนย้ายสิ่งของ รวมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ตลอดจนสอบถามความเป็นอยู่ของชาวชุมชนดินแดง ในการขึ้นอยู่อาศัยในอาคารใหม่อีกด้วย